เคครับ สวัสดีครับ คราวนี้จะมาเป็น list deck ของฝั่งอ่ากาวิเดียเนาะเดทิงเกอร์ก็เป็น deck ที่เน้นโมปรับไปๆก็ล่าสุดที่ว่าเชฟแล้วก็เออเห็นผลงานแล้วก็ดูน้องเขา ก็โมเนาะถ้าเขาโมก็ชนะเนี่ยโอเคก็มาโรดิสกันครับผม ก็พูดถึง d standard ยังไงก็ตามอ่ะก็ลายๆครับเหมือนเดิมลายๆของเราก็เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมเนาะอ่าแน่นอนครับอย่างอ่าน้องคนแรกก็กาวิเดียได้เล่น ก็ตัวเลือกอะไรก็ได้จริงๆเนาะแต่เออผมอยากให้มันติดตรงรับละตามลายๆเนาะอ่ะเริ่มหลังถูกไล่ทับจุดหนึ่งใบอ่ะแล้วก็เพื่อนๆอาจจะแปลงหน่อยทำไมยังใส่ลายๆเดิมเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เป็นลายๆอ่าไม่ได้ใส่เป็นเล่นของออฟฟิศนั่นเองก็อยากให้ติดธีมอยู่แต่ติดธีมก็ไม่ได้เย่นะผมว่าหรือคิดเองอ่ะแต่ผมก็เล่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยหลุดอ่ะกาวิเดียเวลก็เมื่อลงช่อง van เนาะเปิดดูการ์ดเจเวลสุดอ่ะหยิบออเดอร์ที่เป็นอุกกาบาตกี่ใบก็ได้มีเจ็ดใบก็หยิบเจ็ดก็ได้ครับอืมถ้าคุณมั่นใจพอ <laughs> นั่นแหละ ก็ขั้นต่ำหยิบสองใบนะอ่ะถ้าถ้ามีสองก็ก็หยิบสองมีสามก็อยากหยิบสามแหละต้องพูดแต่ถ้ามีอุกกาบาตเกรดสองหยิบหยิบเถอะอ่ะต้องพูดนี้เพราะอุกกาบาตเกรดสองมันไม่ได้จั่วนะถ้ามาเซตจาก text van นะอ่าแล้วก็มีเทคล่างอ่าช่องเรียนเนาะแต่ผมไม่ได้ใช้นะอ่าแต่ผมพูด text ก่อนซูบัสหนึ่งแล้วก็ คุณเลือกการ์ดอุกกาบาตไม่เกินสองใบจากมือเราไปแปะได้ครับแล้วก็ถ้าแปะอยู่นี้บวกสองพันจะจบ turn นั่นเองก็เป็นตัวตีได้เนาะแต่ผมอ่าไม่ได้ใส่แล้วเพราะไปใส่ promo ตัวใหม่อย่างเกรดสองนั่นเทนเกรดสองมันมี skill ช่วยแปะเหมือนกันอ่ะผมก็เลยเอ่อตัดเรื่องน้องเกรดหนึ่งไปใน deck อ่ะแล้วก็ต่อมาครับเกรดสองกาเดียบราลินเจอร์อ่ะก็มี skill ลงช่อง van หรือ rear ครับอ่าถ้าอ่าถ้า เห็นนะอ่าถ้าคุณมีโอกาสใน order zone soul blast สามเออไม่ปกติปะอ่าต้องต้องต้องมีก่อนนะอ่า soul blast สามครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็อยู่นี้บวกว่าจะจบ turn นั่นเองก็บังคับว่าตอนเรากินหนึ่งอ่ะเราควรแปะอุกกาบาตกินหนึ่งเนาะเพราะว่าแปะเกรดสองไม่ได้อ่าหนึ่งใบก่อนถึงจะกดเทคตัวนี้ได้เนาะแล้วก็เทคล่างครับเออช่อง rear guard ถ้าใน drop zone หรือ order zone ของคุณมีอุกกาบาตรวมกันห้าใบมากกว่าครับอยู่นี้บวกห้าพันเองก็เป็นตัวตีสองหมื่นได้เนาะอ่าแล้วก็ต่อมาครับกาวิเดียเนลทิงเกอร์ครับอ่าอันนี้เป็นหลักของเราเนาะมี skill ช่อง van ครับเมื่อลงช่อง van ครับเลือกอุกกาบาตไม่เกินสองใบจากใน deck เอามาแปะนั่นเองก็ค่อนข้างจะดีเนาะแค่ลงมาก็ได้ไปแล้ว แล้วก็มีเทคล่างครับเมื่อนี้โจมตีครับ counter blast หนึ่งนำการ์ดอุกกาบาตหนึ่งใบ อ่าหรือมากกว่าลงช่อง drop zone นะจาก order zone คุณ ถ้าทำได้รับเทคตามอ่าตามที่ลง drop เนาะหนึ่งใบบวกหมื่นเอ่อหนึ่งใบมากกว่าบวกหมื่นหนึ่งหนึ่ง บวกหนึ่งหมื่นห้าพันเออตรงนี้แล้วก็สามใบมากกว่า บวกคีแล้วก็ห้าใบมากกว่าผล trigger ใน turn นี้ที่จะทำมาจะเป็นทำมาสองเท่านั่นเองก็ค่อนข้างจะเก่งเนาะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไล่ล่าของเรา แล้วก็มาพูดถึง van แล้วอ่ะก็เป็นเด็กรักของเราก็อ่ะอ่าใส่สามไปเลยสำหรับเพื่อนเนาะอ่ะไม่มีอะไรมากครับผมพูดไปแล้วครับเทคก็ต่อมาครับตัวแบกของเราโคตร เอ็ม วี พี ครับตัวนี้ผมให้เลยกาเดียบาคูบิลีครับอ่ะมี skill ลงช่อง rear เนาะ soul blast หนึ่งครับเลือกการ์ดอ่าจากอุกกาบาตของคุณหนึ่งใบจาก drop zone คุณมาแปะนั่นเองก็เอาที่ผมเราใช้ไปแล้วเอามาแปะได้นั่นเองแล้วก็ที่ทิ้งเอามาต้นเกมเนาะอ่าแล้วก็ skill ล่างครับอ่าใน turn คุณ ถ้าหากเนี่ย rear guard คู่แข่งถูกถูก retire ใน turn นี้มีบวกห้าพันอ่าให้เลยครับไอเทคล่างแล้วก็มีเทคบอกว่าถ้าแข่งถูก retire สามใบมากกว่าครับอยู่นี้ได้รับ critical บวกหนึ่งด้วยก็ อ่าอย่างน้อยอ่ะเออทำให้เราแบบมีคีย์เนาะตลอดเลยค่อนข้างจะดีเนาะสำหรับอันนี้นะก็เลยติดไว้สี่ใบครับผมถ้าเจอคู่แข่งรู้มากก็ไม่ค่อยคอเยอะหรอกคู่นี้โอเคแล้วก็ต่อมาครับมาเกรดสองเนาะเกรดสองก็เล่า Falling H ครับอันนี้ก็เป็นอ่า H Hazard ด้วยอ่ะต้องเป็นออเดอร์ที่มันอุกกาบาตที่เทนสองใบได้ครับเมื่อตกลงโซนเองอ่ะก็มี skill บนก่อนเนาะอ่าใช่ใช่ปะอาจจะนับว่าเป็นสองใบครับอ่าแต่คุณต้องบายการนี้นะถ้าถ้าลงดบใช่ปะอืม ใช่จะนับว่าเป็นสองใบอ่าคุณจะนับออโต้โซโลโซเมื่อคอสองใบนี้ก็นี่จะนับเป็นสองใบ ใช่ก็ถูกแล้ว แล้วก็อ่าเออมันมาจากเทคล่างว่าไอ้ skill bind มาจากไหนอ๋อ skill bind คือล่างนะเมื่อการนี้ถูกลง drop zone จาก order zone เนาะ bind การนี้แล้วก็เลือกรายการคู่แข่งหนึ่งใบ retire ครับก็บังคับเนาะอันนี้คือแบบตกลงโซนคือบังคับเลยว่าเออ bind นะก็คือห้ามวนแบบนี้ โอเคแล้วก็ต่อมาครับเกรดสองอ่าอย่างตัวใหม่เนาะสลับอ่าโปรโมทเก่งเลยผมพูดถึงตัวนี้ก่อนกาเดียเมาส์ครับอ่ามี skill ครับเมื่อนี้โจมตีครับคุณสามารถเอาการ์ดอุกกาบาตไม่เกินหนึ่งใบมาแปะได้ครับถ้าแปะบวกห้าพันเองก็เป็นตัวตีเหนะผมชอบมากตัวนี้ตีไปสองอ่าสามใบครับผม แล้วก็ต่อมาครับเป็นตัววนของสูสีเนาะกาวิเดียซาโก้ครับมี skill ค่า cost soul blast สองครับในช่วง main phase คุณเนาะคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายครับเลือกอุกกาบาตกี่ใบก็ได้ครับในหลุมของเราเอาไว้บนเอากลับเข้า deck แล้วก็สับวงการเนาะถ้าคุณนำกลับหนึ่งใบมากกว่าบวกห้าพันนำกลับสามใบมากกว่าบวกห้าพันแล้วก็นำกลับห้าใบมากกว่าบวกห้าพันก็คือถ้าคุณนำกลับห้าใบอ่ะคุณจะได้บวกหมื่นห้าเองก็คือเป็นตัวตีแรงเลยเนาะสองหมื่นห้าไม่ได้แย่ครับแล้วก็เป็นตัววนครับตีไปสองใบครับพอครับผมเพราะมันกินข้อหนักครับ แล้วก็ต่อมาครับกาวิเดียสตันเนลอันนี้ผมยังตีไว้สองใบเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวช่วยการได้อันนี้เองมี skill อ่าช่อง rear แล้วก็จีการเนาะถ้าใน order zone ของคุณหรือ drop zone คุณมีการอ่าอุกอุกกาบาตเนาะห้าใบมากกว่าครับอยู่นี้บวกห้าพันแล้วก็ชื่อบวกห้าพันนั่นเองก็เป็นตัวการ์ดมือนั่นเองผมแล้วก็เป็นตัวแห่อีกตัวหนึ่งอ่ะก็เลยติดไว้สองใบครับผมต่อมาครับเกณฑ์หนึ่งครับเกณฑ์หนึ่งก็แน่นอนครับติด พี จีไว้สบายอืมเท่านั้นแหละไม่มีอะไรครับอ่ะ พี จี เนาะโอเคแล้วก็ พี จี ไม่ทิ้งมือนะอ่ะไม่พูดถึงแล้วอ่ะแล้วก็แน่นอนครับเกณฑ์หนึ่งเราจะไม่ใส่อะไรนอกจากไอ้นี่ครับอ่าอุกกาบาตอ่าเจ็ดใบครับอ่ะก็เรียกว่าเราไม่ได้ใส่โออเดอร์นะเนาะไม่ใช่เจ็ดใบดิอ่ะเจ็ดใบถูกแล้วอันนี้ติดไว้หนึ่งใบอันนี้อันนี้อันนี้สบายครับอันนี้เดี๋ยวจะพูดหนึ่งว่าทำไมใส่ อ่าการ์ดนี้จะใส่ได้ไม่เกินสิบหกใบนั่นเองก็เลยใส่ไปเจ็ดอ่าแล้วก็มี skill ครับเมื่อการ์ดนี้ตกลง order zone ของคุณเนาะอ่าเอ้ยต้องพูดเทคก่อนไหนวะ อ่าก็ retire คู่แข่งหนึ่งใบก่อนอ่าแล้วก็เทคสองเนาะอ่าคุณเมื่อเข้าสู่ order zone ของคุณคุณสามารถ soul charge หนึ่งได้เนาะอ่าแล้วก็จากนั้นถ้า อ่าความสามารถมาจาก van เนาะคุณได้จั่วการ์ดหนึ่งใบได้ด้วยอ่าก็สามารถเป็นความสามารถสามารถหมดเลยเนาะ อืมใช่สามารถคุณจะเลือกไม่เลือกก็ได้อ่าแต่ถ้าเป็นจั่วนะแนะนำให้จั่วแต่ soul ก็ดูว่า soul เราขาดเปล่าถ้า soul ขาดก็ก็ใช้เถอะครับแล้วก็แน่นอนครับติดไว้หนึ่งใบครับสำหรับสัตว์ประหลาดจุลระเบิดโมไม้โมไม้ก็ติดไว้เพื่อเจอ deck counter กันเองแล้วก็เจอคู่แข่งกักเดนเนาะก็อย่างน้อยมีหนึ่งใบเอาไว้แบบวนได้เนาะอืมก็ก็ไม่แย่เนาะอ่าเมื่อจับการ boost ครับถ้าใน order zone คุณอ่าถ้าคุณมีการ set order อยู่เนาะก็นำอยู่นี้เข้า soul ครับ counter charge หนึ่งอ่าผมว่าไม่แย่เนาะเพราะว่า deck นี้มันต้องการ soul บ้างเป็นบางครั้งแล้วก็ counter charge อ่า counter blast ด้วยครับผมอ่าประมาณนี้ โอเคครับแน่นอนครับมาฝั่ง trigger ครับ trigger ก็เป็นคีย์แปดเนาะอ่านี่คีย์ปกติเนาะอ่าแล้วก็คีย์ยัดโซครับอ่าไปแล้วลูกเจนอ่าแล้วก็ดาวสามครับด้วยความว่า front ผมว่า deck มันพลังมันแรงอยู่แล้วครับเอาจั่วดีกว่าครับแล้วก็มี over หนึ่งใบแล้วก็เป็นฮิลฮิลก็สี่แน่นอนครับผมโอเวอร์เทาเนาะอันนี้เออไม่พูดถึง โอเคเดี๋ยวมาฝั่งสลิกกันเลยครับอันนี้มาฝั่งสลิกกันเลยนะขออนุญาตสับ deck ครับผมอ่ะก็ขอเซตการ์ดมาประมาณนี้เนาะก็ให้มีการ์ดถูกทิ้งเนาะให้มันหนึ่งใบเนาะสักใบหนึ่งแล้วก็เผื่อกรณีถ้าเราไม่มั่นใจว่าเปิดเจอเปล่าก็ต้องติด เกณฑ์หนึ่งเอาไว้สักใบหนึ่งเนาะอืมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็มีเพิ่มแล้วก็มีเกณฑ์สามแล้วก็เกณฑ์สองมาช่วยแห่เนาะอ่ะเสร็จแล้วเป็นการครับผมอ่ะก็บทบาทพิยวันเนาะเหมือนเดิมเลยก็เริ่มก่อนได้เปรียบเข้า turn ครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจบอุกบาตเนาะอืมเราทิ้งอุกบาตเกณฑ์สองก็ได้ครับยังไงเราแปะได้เนาะอ่ะก็ ride ครับเกณฑ์หนึ่งอ่ะก็ skill ครับเปิดเจ็ดเนาะเราโจอุกบาตแล้วไม่มั่นใจว่าโจเจอเปล่าโอเคยังโจเจออยู่ครับอ่าได้สองใบเนาะอืมโอเคโอ้โหเจอ over อีกแล้วอืมเป็นลางที่ดีหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละครับก็หยิบไปเลยครับยังไงเรามีตัววนได้เนาะอืมแล้วก็อ่ามีตัวชุบหลุมได้ด้วยอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็แนะนำว่าต้องเซตก่อนเลยอ่ะก็เซตครับ soul charge หนึ่งเลยครับครับอ่ะ soul charge เกตสองโอ้โหผมใส่สองใบโตนหายแล้วหนึ่งใบโอเคไปครับเริ่มเมดอ่ะดอครับเอาไว้จบกันหนึ่งใบเขา turn ครับจบอีกหนึ่งใบจั่วบไว้เนาะเก็บไปเลยวงไม้นี่เก็บเก็บไว้เลยครับอ่าทิ้งออเดอร์เกตหนึ่งไปเลยก็ได้ครับผมแล้วก็ ride เกตสองครับ skill soul blast สามครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจั่วเป็น heal เนาะอืมแล้วก็ call มาช่วยแห่ก็ได้ครับเพราะเรามี dam หนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเราเล่นไลน์ออฟฟิศเราจะไม่มีบานเนี่ยอ่ะก็เล่นประมาณนี้แล้วก็ต่อ boost ไปก็ได้ครับผมอ่ะจะได้ boost แรงๆเนาะยังไงตกที่เขาก็ตีไม่ยังไม่ได้อยู่อ่ะจะเป็นสิบห้าครับไซแวนครับอ่ะก็ได้เช็คครับผมอ่ะเป็นเกรดสามเนาะอันนี้ก็เป็นอ่าสิบแปดครับไซแวน skill เอาออเดอร์หนึ่งใบแปะได้ครับเอาเกรดสองครับถ้าแปะบวกห้าพันครับจะเป็นตีที่ยี่สิบสามนั่นเองก็คู่แข่งต้องการหมื่นห้าแล้วเอ้ยหมื่นห้าไม่พอดิเป็นเกรดหนึ่งก็ลำบากแล้วพวกนี้แล้วก็อ่าสมมุติคู่แข่งยังมันไส้อยู่ยังมันไส้อ่ะผมก็ปล่อยแวนเลยครับเข้า turn ครับจั่วกันหนึ่งใบอ่ะจั่วกินหนึ่งเนาะโอ้โหจั่วรู้สึกว่าจั่วอุกกาบาตบ่อยมากเลยโดยเฉพาะกินหนึ่งเนี่ยอ่าทิ้งอุกกาบาตอีกหนึ่งใบอยู่ดีครับอ่ะแล้วก็ ride ไปเกรดสาม skill ครับแนะนำว่าเอาอุกกาบาตสองใบเนาะแปะเกรดสองยังไงเราค่อนข้างค่อยหาก็ได้ครับอืมแต่ยังไงเรามีเพอร์อีก turn หน้าอีกกับวันนี้ ชุบแล้วก็วันนี้แล้วก็เลือกเป็น soul blast ดีเปล่าอ่าโซโซขาดเปล่ายัง soul ไม่อ่า soul charge สักรอบครับอ่าเป็นเกรดสามเนาะอืมแล้วก็จั่วสองเลยครับอ่ะจั่วเกรดสองกับเกรดสองโอเคได้อยู่ไม่แย่ครับแล้วก็ call เกรดสามครับเอามาช่วยแปะเนาะ skill soul blast หนึ่งครับแล้วก็เอาอุกกาบาตในหลุมมาแปะครับก็เลือกเกรดสองเลยเนาะเพราะว่าอืมตัวชุบหลุมมันมีแค่ตัวเดียวครับเกรดสามก็เออแนะนำว่าแปะเกรดสองได้แปะครับในหลุม อืมเอามือประมาณนี้ก็ไม่ต้องรีบแล้วกันครับผมก็เล่นประมาณนี้ครับผม van ก็ หวัง over เปล่าอืมถ้าหวัง over ก็เอา van เปิดเลยครับบ้านหนึ่งครับ ลงกี่ใบก็ได้เราจะลงห้าเลยเนาะยังไงเราเรามั่นใจว่า turn หน้าได้อยู่อ่ะอันนี้บาย turn ครับแล้วก็เออเดี๋ยวอีกใบหนึ่งด้วยชุบโอเคเป็นสามใบแล้วก็ในบึ้มสี่ใบเนาะอืมหรือว่าแบบนี้ดีคิดอยู่นะครับ อ่าเราบึ้มเขาเยอะไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้ก็ได้ครับอ่ะใบสองหลุมหนึ่ง เราเน้นไว้เนาะสมมุตินี้อ่ะจะเป็นตีที่ยี่สิบแปดสองคีอ่าผลที่เป็นสองเท่าในค่อนข้างจะอันตรายครับอันนี้ไม่น่าจะถึงคีอยู่แล้วอันนี้ไม่น่าบอกคีเพราะว่าผู้เก่งไม่น่ารีบแพ้ครับไงเจอผู้หมวกอันนี้อ่ะสปีดอยเช็คคีครับโหโมอันนี้ก็ <laughs> อยู่ที่ว่าเขากาดเปล่าส่วนใหญ่เขากาดพีจีอยู่แล้วแหละเว้ยถ้าถ้ามีกาดก็แบ่งคีคนละข้างเลยครับผมอ่ะคีข้างนี้คีกับข้างนี้อันนี้ก็อีกได้ครับเกรดสองโอเคยังมีตัววนอยู่โอเคโอเคผมมาแจ๊มีตัววนอยู่ โอเคแล้วก็เอาข้างเบานิดหนึ่งตรงมือนี้ข้างเบานิดหนึ่งครับอ่าสิบสามบวกห้าพันไทยดีไทยสิบแปดได้หนึ่งทิกสองหมื่นแปดสองคีครับอ่าแล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันอ่าตีอยู่ที่สิบแปดอ่าสิบแปดแล้วก็บวกหนึ่งทิกสองหมื่นแปดอ่าแล้วก็กดเทคมันเอาหนึ่งไปไปนะเอาเกรดสองครับแปะจากที่ได้ไป เป็นเท่าไหร่นะสิบแปดสองแปดสามสามอ่ะสองคีเหมือนกันใส่ไปครับผมอ่ะก็ตอนนี้อาจจะโดนสักหนึ่งบิตก่อนอ่ะไปกินหนึ่ง อ่ามีการ์ดไหมมีการ์ดอยู่เราเอาสักเดมเดียวพอเนาะแล้วก็ที่เหลือหมื่นห้าการ์ดไปเลยยังเราไม่รีบเดมครับยกเว้นว่าเขายืนเดมสี่เนาะแนะนำว่ายืนเดมสี่ไปเลยอ่ะเขาตึงครับจบกันหนึ่งใบอ่ะจะเป็นดอเนาะอืมที่จริงอ่ะเราควรตกเดมไปก็ไม่ได้แย่แล้วนะอ่ะเพื่อเพื่ออะไรครับอ่ะจบกันหนึ่งใบก่อนอ่ะจะเป็น พี จี เนาะ skill ครับอ่าหาออเดอร์อีกอ่ะหนึ่ง มีหนึ่งหมดแล้วครับไม่เป็นไรเอาสองก็ได้ผมอย่างน้อยแล้วก็มีวนอยู่ หรือเปล่ามีวนแหละ อ่าเรามีเพอร์เปล่าถ้าเรามีเพอร์นะเราต้องมาคับกดนะอ่ะแต่ไม่มีครับไม่เป็นไรอ่ะขอขอไปแล้วผม อืมเซตได้หนึ่งใบ อืมอันนี้อาจจะเซตไปก็ได้ครับเธอทีแล้วอืมเพราะว่า เนี่ยเรามีตัวแปะในหลุมอีกทีเนาะอ่ะก็คอครับเกรดสาม skill สวัสดหนึ่ง แล้วก็แปะมีแค่เกรดหนึ่งแล้วครับอ่ะแปะ เกรดหนึ่งอันนี้ต้องวอไว้ turn หน้าเนาะไอ้สลับไอ้ตัวนี้ไอ้เกรดสองเพราะว่ามันใช้ soul หนักด้วยอ่ะแล้วมูนี้ อืมก็เล่นเท่านี้เลยครับผมอ่ะ ไปเลยครับอ่าแวนชนแวน skill บัตหนึ่งอ่าลง drop กี่ใบดีอ่ะผมเล่นลง drop เยอะๆเลยเนาะสองหนึ่งสามที่เหลือเพราะว่าเราต้องเอา turn turn หน้าเราต้องวนห้าใบอ่ะไอ้พวกนี้หมดเลยจะตีเหมือนเดิมครับสามหมื่นแปดสองคีผลที่เป็นสองเท่าเหมือนเดิมครับอ่าแล้วก็เก็บเก็บหนึ่งไว้เผื่อเผื่อเผื่อทิ้งอะไรไม่ใช่เลยอ่าก็ทวินได้เนาะก็เช็คครับฮิวสมมุติอ่าสมมุติฮิวได้นะอ่าสมมุติฮิวสองเท่าเลยอ่ะฮิวฮิวพาอย่างละข้างครับแล้วก็พวกนี้ก็สองคีย์ด้วยเนาะถ้าเห็นบึ้มสามใบอ่ะแล้วก็เช็คครับเกรดสองโอเคเออโอเวอร์กูหาย <laughs> คำถามมาเลย <laughs> อ่ะไปครับอันนี้จะตีอยู่ที่สิบแปด สองแปด สองแปดได้หนึ่ง trig สามแปดสองคีย์ครับอ่ะอันนี้ก็สี่หมื่นหกครับทเวนสองคีย์เหมือนเดิมอืมเกณฑ์หนึ่งเราจะ soul charge อืมแต่เราเดมมันยังหายเนาะก็ไป boost แบบนั้นเรื่อยๆดีกว่าสิบหกสองคีย์ใส่ไปครับเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ปะครับอาจจะโดนสักสอง damage อ่ะฮิวพาแวนเกณฑ์หนึ่งอ่ะโดนเขาแบบแพ้กันนำเลยอ่ะดอเอาแวนจอยหนึ่งอ่ะจอเป็นขี้อ่ะการได้แล้วการเถอะครับอ่ากัดกัดไปโอเควันนี้เข้า turn ครับจบกันได้ไปอือโจเกสาวโอ้ยเวอร์ครับเพอร์เซอร์ไลท์โจหนึ่ง อ่าโจคีอ่ะอ่าปัญหาผมไม่รู้ว่ามันจะมีเพอร์ถ้ามีเพอร์ก็มันมันวนได้แต่ปัญหาคือกินหนึ่งไม่มีวนนะ อ่าดูกองนะครับอ่าดูกองดูกองแต่แปะไม่ได้สักใบเลยโอ้ยสภาพก็ลิดกองได้เยอะได้อยู่เนาะอ่ะก็สับเด็กครับ อืมเพอร์ soul charge พอนายะ soul charge แปลกๆ <laughs> ตอนนี้ในหัวเออหรือว่าไม่ต้อง soul charge ก็ได้เนาะอ่ะอ่าเซตไปเลยครับไม่ไม่ soul charge แล้วก็ใช้เทคเกสองวนก่อนครับอ่าวนชุบอ่าอันนี้ไว้หน้าเลยก็ได้ถ้าเราอยากถ้าเราวนห้าสักขนาดนั้น อ่าวนห้าใบครับอ่าบวกเป็นห้าเองแล้วก็วนอ่าแนะนำว่าให้แตกนะอ่าที่จริงอ่ะอืมเออมันก็ได้แหละผมว่ามันอยู่ที่การตกลงอะครับเพราะว่ามันเป็นการสับ deck เนาะก็ไม่อยากให้ติดกันเท่าไหร่อ่ะเออพวกนี้ โอเค อ่ะบวกเป็นห้าแล้วก็ไว้หลังเลยถ้าถ้าถ้ามันแรงขนาดนั้นแล้วไม่มีบูเลยนะก็ช่างมันครับอ่ะ van ก็เหมือนเดิมครับอ่าเอ้ยเราไม่มีหนึ่งใบมาแปะนี่นะมันได้แค่สี่ เต็มที่สี่ใช่มันเต็มแค่ที่สี่ก็เอาแค่สามก็พอ อ่ะบ้านหนึ่งเอาลงดอกไปแล้วก็นี่ใบอ่ะเป็นสามเนาะมาเป็นคีอ่าได้แค่คีเดียวเท่านั้นแหละแล้วก็บุ้มได้แค่สองใบก็ไม่ถึงอีกไม่ไม่ถึงบวกคี เออช่างมันครับอ่ะก็อย่างน้อยก็ได้สองคีเนาะอ่ะก็ใส่ van ครับผมอ่ะถือได้ครับผมเช็คอ่ะคีอ่าคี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 ก็แบ่งไอ้แบ่งไม่ได้ดิก็ต้องให้สักข้างหนึ่งไอ้ข้างนี้กันข้างนี้แรงกว่าแล้วก็เช็คครับกินหนึ่งโอเคยังมีกบาทให้เล่นถือหน้าได้อยู่ โอเคแล้วก็ข้างสองคีก่อนเนาะ สิบห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าสองคีใส่ van ครับผมข้างนี้ก็สิบแปดสองหกสามหกใส่ van ครับผมอ่ะก็ อ่ามันก็เล่นเรื่อยๆเนาะสมมุติแบบยังเขายังไม่ตายอีกอ่ะปล่อยหนึ่ง dam อ่ะเป็นเกมหนึ่งอุกกาบาตผมว่าอุกกาบาตติดกันแล้วตอนนี้ <laughs> ดูดูดูจากติดอ่า พี จี ทิ้งเกมสองไว้เพราะว่าอุกกาบาตเผื่อเราเล่นทุก turn เนาะก็เลยจั่วครับจั่วไปเกมสาม อ่าเกมสามมีความหวังไม่มีเพราะว่าเราแปะจะหลุมได้อยู่โอเคโอเคมีมีความหวังอยู่เกมสามสับไปเลยแล้วก็ อ่าบังคับ soul charge อ่ะเออถ้าถ้าเราจะกดติด soul charge soul charge over อ่า <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็เออเราโลภเนาะคู่นี้โซบ้านหนึ่ง over ไปแล้วอ่ะติดครับไม่ soul charge แล้ว หรืออยาก soul charge ก็ได้นะครับแต่ไม่ไม่ละ <laughs> โอเคประมาณนั้นอ่ะ van ตีครับบ้านหนึ่งลงสามเลยอ่ะเห็นเกินสามแล้วบวกคีบวกคีอ่ะจะตีอยู่ที่สองพันแปดสองคีครับแล้วก็สองได้ตีได้เช็คกันเช็คคีอ่าให้สักข้างหนึ่งอ่ะเอาข้างนี้อ่ะเน้นแรงๆไปเลย ข้างนี้จะตีอยู่ที่อ่าที่จริงเน้นเบ่งกันนะเพราะว่าสองคีลืมไปอ่ะเบ่งข้างนี้กว่า ข้างนี้จะตีอยู่ที่สิบแปด สองหกไม่ได้เพอก็สองหกเท่านั้นแหละครับแล้วก็สิบแปด สองแปด สองคีใส่ van อ๋อสามคีดิอ่ะคิดว่านี่ครับผมโอ้โหเด็กเอาเหรออ่าที่จริงเราควร soul charge ไว้โอ้โหดูดูฮิวดูกันก็ลักษณะการเนาะมันมันควรปิดไวอ่ะเออมันมันไม่น่าจะเล่นยื้อขนาดนี้คือสองสามเทอมเขาต้องปิดตายแล้วปะประมาณนั้นโอเคครับก็วันนี้สำหรับอุบัติก็สำหรับใครที่แบบอยากเล่นปิดไวก็เป็น deck ที่ค่อนข้างจะดีแล้วผมผมชอบอยู่เป็น deck แบบอ่าไม่ไม่ขออะไรมากแบบห้าใบต้นเกมเลยที่จริงห้าใบต้นเกมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า deck เรายังไม่ได้รีดขนาดนั้นพอ late game มันจะเริ่มรีดแต่สมัยนี้ต้องไวก่อนเนาะเออใครใครไปรู้อะวันนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน